ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง ฮัลโหลก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้ทุกคนอยู่ผมในแห่ง rexinggunner นะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Kamen Rider Super Climax Hero นะฮะ แล้วเป็นเกม Mask Rider ที่หลายๆคนเข้าใจกันนั่นแหละนะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะ cast เกมนี้เท่าไหร่นะ เพราะว่ามันก็มีคน cast ถมเทไปอยู่แล้วนะ ก็ ไม่รู้สิ คิดยังไงไม่รู้มา cast นะ ก็ <laughs> มันไม่มีเกมอะไรจะ cast แล้วนะฮะ ถ้าใครอยากจะเสนอให้ cast เกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้นะ ถ้ามีคนมาดูนะ <laughs> ก็นะ ไม่รู้จะ cast เกมอะไรก็เลยหยิบเกมนี้มา cast นะฮะ ก็จะเล่นดีหรือเล่นแย่ยังไงก็ <laughs> ขออภัยไว้ก่อนนะตรงนี้นะ ด่านแรกอะไรเนี่ย ให้เราเล่นเป็น วิสาดนะ วิสาดแล้วจะออกเสียงนะ ก็ ผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องมาสค์ไรเดอร์เท่าไหร่นะ ถ้าพูดอะไรผิดพลาดหรือข้อมูล ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะ เดี๋ยว กดผิด ก็เกมนี้ก็เล่นง่ายๆครับ เพศไหนก็เล่นได้นะ แต่เดี๋ยวมัน ผมไม่เคยเล่นในจอยด้วยสิ เฮ้ยจุ๊บ โอเค มา บิ๊ก มัน เล่นแปลกๆไงไม่รู้มา โอเค กะจะใช้ท่าไม่ตายนะฮะ รู้จะโดนลิขสิทธิ์วินาเพลง <laughs> งั้นก็เบาเสียงอีกสักหน่อยก็แล้วกันนะโอ้ย เบาเสียงเบาเสียง ถ้า เสียงเพลงในเกมมันไม่ดัง มันก็จะไม่ติดลิขสิทธิ์มั้ง ผมก็ไม่เข้าใจเรื่องกฎเท่าไหร่นะ <laughs> ก็คง <laughs> ก็แต่ก็ลืมๆไปบ้างบางด่านนะ โอเคมาต่อเลย อันนี้มันให้เรียกว่าจะเล่นตัวอะไรก็ได้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องเจอกับซาซอสเนี่ยซาซอสซาซอสไม่รู้เรียกไงวะเนี่ย แม่งก็ <laughs> เป็นญี่ปุ่นด้วย <laughs> ซาซอสมันเจอกับใครเดียว <laughs> ผมก็คิดไม่ออกเลยสิ เอาเป็น The B แล้วกันนะ The B The B The B มี2เวอร์ชันนะ เอาเวอร์ชันนี้แล้วกันนะ <laughs> ตึง พูดอะไรงงไปเปล่าเนี่ย มา ง่ายๆนะ ดาวเดียวอยู่ มันมีคอมโบด้วยนะ <coughs> คอมโบบ้าอะไรวะเนี่ย มา finish ถ้าไม่ตายก็กดปุ่มอะไรนะ ก็สี่เหลี่ยมกับ X นะฮะ เผื่อมีใครถามนะ โอ้โห ปุ่ม X ผมกดปุ่ม X จนสีที่ติดอยู่ตรงปุ่มมันหายไปเลยนะ <laughs> สีถลอกเลยทีเดียว Rider Sting bitch จิ้มเข้าหนึ่งที เอื้อแหลกด้วยนะฮะ <coughs> เวนมาก เรียบร้อยครับ ก็แรกๆก็ง่ายๆอยู่นะฮะ หลังๆนี่โดนตบยับนะ พวกเจอพวก4ดาว 5 ดาวนะแม่งโคตรอึดเลยครับ เกรด S ไปนะฮะ โอเค ก็ปลดล็อก mission ปลดล็อก figure อะไรกันไปนะ โอเคมะ ต่อเลย โอเค ให้เราเล่นเป็น Black นะ เจอกับ Shadow Moon เปล่าวะ ชื่ออะไรวะ Shadow Moon อะ King is strong จะได้เกรด S ไหมเนี่ย Rider Punch มา ไปจุ๊บ Rider Punch ตูมเขาเต็มคางนะ หรือว่าอกวะ Rider Kick ไงล่ะ ไฟฟ้าสถิตเลยทีเดียว ยืนไม่เป็นเลยสิ สะท้องสลมโด มันพูดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ KO โอเค ก็นึกว่าจะไม่ตายนะ โอเค ก็ยังตายอยู่ มา โอเค อันนี้ โอ้โห 1 ดาวนะ เป็นวิสาเจอกับ โฟเซ่นะฮะ ขอเปลี่ยนท่าด้วยเพื่อน นารีเกต ผมก็ไม่เคยดูวิสาเนี่ย <laughs> มา จะพูดทำไมวะ ขอเตะหน่อย ไม่ต้องชาร์จแล้วมั้ง เดี๋ยวไคลแม็กมันก็ขึ้นแล้วอะ มา ขอเป็นธาตุไฟหน่อยแล้วกัน Come on มา เพลงอย่าติดลิขสิทธิ์ เพลงมันติดลิขสิทธิ์ นี่แน่ <laughs> ก็พยายามให้เพลงมันติดลิขสิทธิ์เนี่ย พยายามร้องเนียนไม่ให้เพลงไม่ให้เสียงมันติดนะ นี่แน่ จากว่าลิงป๊อปไม่ใช่ ฮ่อ ท่านานมากนะวิสาเนี่ยแหลกด้วย แต่ขี้เหี้ยเลยครับ <laughs> frame rate เหลือ9คิดดูครับคุณผู้ชม ทะลุไป ตูม มันมีอะไรให้แหลกไหม เฮ้ยแต่ภาพก็สวยเนี่ย เดี๋ยวลองปรับเป็น คูณ1ดูนะ ไม่อยากให้มันแหลกมาก โอ้โห ภาพกลากเลยนะฮะ กลากเลยนะฮะ งั้นก็ ใช้เป็น speed hack เลยกัน โอเค คงไม่แหลกมั้ง โอเค ได้เอสนะ อันนี้อะไรเนี่ย โอสเจอกับอะไร เบิร์ดเหรอ ใช่ป่าวะ จำชื่อถูกไหมเนี่ย กระพริบเลย ปรับเป็น speed hack มันก็จะมีข้อเสียอย่างนี้แหละผม มันจะกระพริบนะ เยส โอ๊ตร่าง ทาจาโดหรือเปล่าวะ ร่างนกอ่ะ มีเอาถังแก๊สไปด้วย แม่งภาพกระพริบแบบ แต่ก็ภาพสวยอยู่นะฮะ มันเป็น โอ้ย โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว มันภาพกระพริบอะครับ มันภาพกระพริบอะ ไม่โดนอีกอ้าว อุ๊ย โอ โอ้ โอ้ ภาพกระพริบนะมา ฮ่า อ้าว ว้าวเลยครับ โชว์กากอีกอ้าว มันไม่ได้แล้ว มันไม่ได้ เฮ้ย มันไม่ได้เอสแล้วอะ กันทำไมล่ะฮะ <laughs> ยังไม่โดนอีก บินอยู่เว้ย ขอให้โดนเถอะท่านี้เนี่ย ตายสิ <laughs> แม่งกระพริบเกินโอ้ โคตรกระพริบเลยนะ มา มีตัวอะไรอีก อันนี้มี2ภารกิจนะฮะ มีให้เราเลือกเป็นตัวอะไรก็ได้ แล้วก็เป็น Excel เจอกับ Skull นะฮะ ถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะ <laughs> อันนี้ก็สู้กับไอ้พี่งูนะ <laughs> เรียกโคตรไทยเลย ชื่อมันชื่ออะไรวะ อะไรวะ โอจาเหรอ ไม่รู้สิ มันไม่มีโรมันจิให้อ่านนะ มันเป็นญี่ปุ่นดุ้นๆเลยนะ <laughs> งั้นก็เจอกับ ใครดีครับ เดนโออะไรกันนะ มา เอา โอ้เอาทีนี้แหลกเลยนะ มา เจอดาบผ่ารถไฟเราหน่อย ร่างซอสโหมดนี่ดีสุดแล้วมั้ง หรือว่าผมชอบสุดแล้ววะ <laughs> อย่ากระตุกนะ มา ถ้ายืนนี่โคตรโหดนะ แต่ยังกี้มันต้องเจอกับยังกี้น้อง <laughs> Part one นะ อุ้ย <laughs> ไปยืน ตีลมทำไมล่ะ ชาร์จแป๊บ เอารถไฟไปแดก รถไฟยิงสิเพื่อน มา ทำไปตาย ดาบพารถไฟ ย่า ออน เพราะว่าผมชอบร่างนี้มากกว่าร่าง Climax Form นะ อันนี้เขาเรียกว่าร่างเลยวะ Dayliner Form อ่ะ ไม่รู้สิ ไซโค มาต่อกันเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นExcel นะเจอกับ Scar นะ สกา <laughs> เรียกเป็นดนตรีเลย มา เจ็บแผลนะ <laughs> เมื่อวานเปิดน้ำเขียวกินนะ แล้วแม่งแน่นเกินนะ แน่นจนมัน อู้แน่นเกินจนมันบาดนะ เปิดยังไงให้ฝาบาดวะนะกู <laughs> มาจิ้มหน่อย <laughs> ฟัน ชาร์จฟัน ฟันพ่อตานะ ฟันพ่อตานะ เฮ้ย จิ้ม จิ้ม โอ้มัน เอ้ย จะ <laughs> มันไกลมืออะ เอาชิบหายละ ไม่โดนน้อง มา โห อดได้เอสแล้วเนี่ย มา มันไกลมือครับผม ปุ่มชาร์จมันอยู่ซิลิตเนี่ย มันไกลมือ <laughs> ไกลมือไปหน่อย ต้องใช้มือซ้ายมากดชาร์จนะ โอ้โห ไม่ถนัดเท่าไหร่นะ <laughs> เจอส้นตีนลูกเขยไปหน่อย <laughs> บาปปะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ มันเป็นแค่เกมครับ <laughs> มันเป็นแค่เกม ร่างนี้เขาเรียกว่าร่างเลยวะ จำไม่ได้เนี่ย ของไอ้ Excel เนี่ยนะ ขออภัยนะ <laughs> จำชื่อร่างไม่ได้ ตัวเหี้ยอะไรมาร้องแถวนี้วะเนี่ย <laughs> โอ้ ได้ B แน่นอนเลยเนี่ย อ๋อ ยังได้ S อยู่เนี่ย มันเอาอะไรวัดไว้เนี่ย เวลาก็เหลือ50วิเองอะ อะไรวัดไว้เนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ได้ A ได้ S เราก็ดีใจเนี่ย วิสาเจอกับพี่โง่อีกแล้วนะ โอจานะ ไม่รู้เรียกถูกป่ะนะ มา นอล่างนี้ซะด้วยนะ อ๋อ เป็นไงล่ะ ขอจับหน่อย ฟันไป เขาเรียกว่า กัก กัก เอาน้ำกระเซ็นไปดิ เอา เฮ้ย เฮ้ย จะมาดูด นั่นไง ว่าโดนละ เบช <laughs> เฮ้ย อะไรแล้ว ตุยหลัง จ้าบ เรียบร้อย ตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อดื้อตื้อ บิ๊ก please สวมนิ้วกลาง โดนกูแน่ มา โดนแน่เลย Kick strike ใส่โก้ แลก แลก อ๋อ แลก ควงสักหนึ่งรอบ แล้วก็หมุนถีบ เราต้องทายากๆนะ โอ้ แลก แลก ท่าง่ายเดี๋ยวมันจะเหมือนตัวอื่นนะ เกโอ โอเค อันนี้เจอกับคาริสนะ เล่นใครก็ได้นะ ซึ่งผมจะไม่เล่นเบลดนะ <laughs> แต่เบลดถ้ามันเร็วเลยนะ ผมเป็นตัวที่ผมชอบอีกตัวนะ คิบะไม่เอานะ ไม่เอา ไม่เอา เล่นตัวอะไรดีวะ อย่ากระตุกสิ อ๋อ อย่ากระตุกสิ เล่นเกลเดี๋ยว อันนี้มันชื่ออะไรวะ มันมี กาเลน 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 เบลด แล้วก็ อะไรวะ เลนเกลนะฮะ ก็มีคาริสนะ ในเบสเนี่ย จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกันนะ มา ยิงไส้แตกไปแหละ ตั้มบ้าบัง ยิงโคตรเบานะ จะเดินไปไหนล่ะ ฮะ ฮาจิเมะ ฮาจิเมะ บอม เอาอีก จอมันยังสะท้อนอ่ะ สะท้อนอ่ะ สะท้อนอ่ะ สะท้อนก็กดอะไรวะ จำไม่ได้นะ กด L หรือ R เนี่ย L หรือ R ในเกมนะ ไม่ใช่ในแป้นนะ <laughs> ในแป้นเขาตั้งไว้ Q กับ W นะ เฮ้อ Double Jump เอ้ย Devil Jump ไม่ใช่ซันจินะ นี่ ลูกเตะ ข้อต่อ หรือวะมันโดนที่ไหล่ใช่เหรอ มันก็ข้อต่อเหมือนกันหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้สิ ร้อยไปเนี่ย แต่ผมชอบเบสมากกว่านะ <laughs> ผมไม่ชอบไอ้หมอนี่เท่าไหร่ คุณทาจิบานะนะ <laughs> ถ้าเป็น คนที่ใช้คำขัดนะ แล้วนี่ผมก็ชอบนะเบลด แต่ก็ยังดูไม่ครบทุกตอนนะ ดูแค่ไม่กี่ตอนเนี่ย ดูทันช่องเก้าฉายบ้างไม่ทันบ้างนะ ส่วนมากไม่ค่อยทันนะบางทีก็ลืมนะ <laughs> ซึ่งมันนานมาแล้วนะ ซึ่งตอนนี้เบสก็หาดูได้ที่ไหนวะ <laughs> ไม่รู้สิ หาซื้อก็ ไม่รู้มีอยู่บ้างมีอยู่ไหมนะฮะ มันไม่ค่อยจะมีแล้วนะฮะ <laughs> มา อ้าวยังโดนนะนะยังโดนนะนะ <laughs> มากระชากหน่อย ชอบเพื่อ กระโดดข้ามให้มันยากเล่นเล่น มา climax time ถึงไหม ไม่โอ้โห กันเหรอเพื่อน <laughs> ลูกถีบใส่โคนอ่ะ มันจะอะไรล่ะเนี่ยฮะ นี่ครับ อุ้ยเอาเลือดมันฟื้น เอาชิบหายครับ ก็กด Q แล้วเป็นการ <laughs> ระเบิดนะนั่นนะมันจะมีรูปตัว X ขึ้นนะคือเราจะใช้อีกไม่ได้นะจนกว่ามันจะคูลดาวน์เสร็จนะ เป็นการใช้หมัดแสงอาทิตย์แป๊บไปนะ <laughs> หรือเปล่าวะ เกได้ S อยู่เนี่ย ยังได้ S อยู่เจ็บนิ้วแต่ไม่ได้เห็นถ้าไม่ตายไม่เป็นไรนะนิดหน่อยนิดหน่อย นิดหน่อยนะ โอเคสถานก็พอแล้วนะสำหรับ part แรกนี้นะก็เป็นซีรีส์ฆ่าเวลามั้งไม่รู้สิ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะ cast เกมอะไรนะฮะก็อย่างที่บอกนะครับมีเกมอะไรอยากให้ cast ก็คอมเมนต์มาได้นะขอเป็นเกม PSP นะเป็นเกม PC ไม่มีตังค์ซื้อนะ <laughs> แล้วก็อาจจะแหลกด้วยนะฮะ แหลกแน่นอนนะไม่อาจหรอกครับแหลกทุกเกมนะ <laughs> มา ดีดนะดีดอยู่นิ่งไม่ได้นะ ปิ้ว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 ไม่แรงโคตรไม่แรงนะแต่เร็ว เตะซ้ำอ่ะ เตะซ้ำอ่ะเตะซ้ำอ่ะ เตะเตะมันอ่ะ สปิน สปินไล่ลาวไม่ใช่มา เฮ้ยอ้าวสัตว์เอ้ย เฮ้ยโอ้โหมันเปลี่ยนร่าง ยิงอะไรกูเนี้ย อะไรล่ะจะมาเร็วกว่าเราไปเต้นกันละนาย สปินไล่ลาว <laughs> เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้นะผมเรียกไปงั้นละ ยังไงล่ะเจอพลังร่างกันฟองเข้าไป สุดยอดไหมล่ะ ทำไมผมรู้สึกปวดท้องนะท้องไส้ปั่นป่วน โอเคก็ สำหรับพันนี้ก็คงต้องขอจากลากันไปก่อนนะก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะหรือว่าดูไม่จบกัน <laughs> ก็ ใครสนใจหรือว่าชื่นชอบผลงานผมก็สามารถติดตามผมได้ที่ YouTube ตรงนี้นะกด Subscribe เพื่อติดตามผลงานต่อๆไปอะไรกันได้แล้วก็ที่ Facebook Fanpage ก็ไปกดไลค์ ก็อัปเดตข่าวสารต่างๆนานาหรือว่าวันไหนผมไม่ได้อัพคลิปก็จะบอกไว้เลยนะบางทีก็ลืมก็ขออภัยครับเมื่อวานไม่ได้อัพคลิปนะก็ไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย see ya.